โรงเรียนชุมชนบ้านแฮด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ หก ตารางวา โดยมี นายชาติมังกรเลนคำมี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายชำนาญปักโคทกัง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวกิ่งการภูคำวง ตำแหน่งครู นางสาวประดัชมนต้นกัญญา ตำแหน่งพนักงานราชการ นางสาววิภาพรทุมพล ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการ นางสาววนาลีแฟมไทยสงฆ์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ นายธีรพลพระโคตร ตำแหน่งครูอัตราจ้าง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบ คน ประกอบด้วยระดับชั้นอนุบาลจำนวน สิบหก คน และระดับประถมศึกษาจำนวน สามสิบสี่ คน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการระบาดในวงกว้าง สำหรับประเทศไทย พบผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ตามประกาศจังหวัดขอนแก่น ให้งดจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนแบบออนไซต์ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนชุมชนบ้านแฮด จึงมีการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอน มีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน และสำรวจข้อมูลเบื้องต้น พบว่านักเรียนทั้งหมด ห้าสิบ คน มีอุปกรณ์โทรศัพท์จำนวน สี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง ไม่มีโทรศัพท์จำนวน สี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปด มีโทรทัศน์ที่สามารถรับสัญญาณ ดี แอล ที วี ได้จำนวน สี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ไม่มีโทรทัศน์ที่สามารถรับสัญญาณ ดี แอล ที วี ได้จำนวน ห้า คน คิดเป็นร้อยละ สิบ ทางโรงเรียนจึงได้กำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอน สี่ รูปแบบ คือ ออนไลน์ on hand on demand และ on air แบบผสมผสาน ปัญหาและอุปสรรคระหว่างดำเนินการ ดังนี้ ด้านหลักสูตรสถานศึกษานะคะ เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้แบบออนไซต์ จึงไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ครบทุกมาตรฐาน แล้วก็ครบทุกตัวชี้วัดค่ะ
ครับสำหรับด้านครูไม่ชำนาญการในการใช้สื่อการเรียนการสอนนะครับ เช่น การทำคลิป การใช้สื่อ PowerPoint นะครับ จึงทำให้การเรียนการสอนไม่เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากพอครับ
ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จัดกิจกรรมไม่หลากหลายรูปแบบ เนื่องจากนักเรียนไม่ได้เรียนออนไซต์จึงไม่สามารถจัดกิจกรรมได้
ค่ะสำหรับด้านเทคโนโลยีนะคะ ปัญหาก็จะเป็นเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วต่ำไม่เสถียรนะคะ แล้วก็นักเรียนบางคนนะคะ มีโทรทัศน์ที่เป็นรุ่นเก่าไม่สามารถรับสัญญาณ ดี แอล ที วี ได้ค่ะ
ด้านผู้เรียน นักเรียนขาดความรับผิดชอบ ไม่เข้าเรียนในขณะที่ครูกำลังสอนออนไลน์ และไม่ทำงานที่ได้รับมอบหมายส่งในเวลาที่กำหนดครับ
ด้านผู้ปกครองไม่ให้ความสำคัญในการเรียนการสอน สาเหตุอาจเป็นเพราะว่าต้องออกไปทำงานนอกบ้านค่ะ
จากปัญหาและอุปสรรคดังกล่าว ก็ใช่ว่าจะไม่มีแนวทางแก้ไข ด้วยผู้บริหารเป็นคนรุ่นใหม่ บุคลากรอยู่ในวัยทำงาน ทำให้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล
โรงเรียนชุมชนบ้านแฮดถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่เปี่ยมด้วยคุณภาพที่ต้องการพัฒนาผู้เรียนให้ครบทุกมิติ ตามนโยบาย ปรับบ้านเป็นโรงเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เปลี่ยนครูคือผู้อำนวยความสะดวก ได้ด้วยวิธีการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การประชุมวางแผนดำเนินการ เพื่อหารูปแบบที่เหมาะสมกับสถานการณ์ความพร้อมของผู้เรียน สอง สร้างเครือข่ายองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่เข้มแข็ง ครูผู้สอนสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นวิชาหลักประกอบด้วย ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สำหรับวิชารอง ใช้การเรียนการสอนแบบบูรณาการ ผ่านสื่อ และวิธีการสอนอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ on hand on demand และ on air สาม ทางโรงเรียนได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้สื่อการเรียนการสอน ให้แก่บุคลากรครู ส่งเสริมสนับสนุนครูผู้สอน ให้พัฒนาตนเอง เข้ารับการอบรมทางออนไลน์ จากหน่วยงานต้นสังกัด และสถาบันต่างๆ สี่ โรงเรียนกำหนดภาพฝันในอนาคตของผู้เรียน จะต้องเป็นคนดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บนวิถีเกษตรพอเพียง ก้าวทันเทคโนโลยีที่ทันสมัย ห้า กำกับติดตามเยี่ยมบ้านผู้เรียนทุกสัปดาห์ รับฟังปัญหาอุปสรรคของผู้เรียน และทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง พร้อมทั้งให้คำแนะนำ แก้ไขปัญหา ช่วยเหลือให้เข้าถึงการสนับสนุนของภาครัฐ หก การนิเทศติดตามจากหน่วยงานต้นสังกัด และจากผู้อำนวยการโรงเรียน การรายงานผลการดำเนินงานทุกสัปดาห์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการตัดสินใจประเมินผลการพัฒนาผู้เรียนเป็นลำดับต่อไป
บ้านแฮ การศึกษาพัฒนาเยาวชนไทย
ผลการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียนมีแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ สอง ครูสามารถใช้สื่อประกอบการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม สาม ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเหมาะกับสภาพของผู้เรียน สี่ นักเรียนและผู้ปกครองสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี ห้า นักเรียนส่งงานที่ได้รับมอบหมาย หก ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice ด้านการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า COVID Model หนึ่ง C Circumstance สถานการณ์ หมายถึงสถานการณ์และสภาพปัจจุบันของผู้เรียน สอง O Organization องค์กร หมายถึงการสร้างเครือข่ายชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC สาม V Vision วิสัยทัศน์ หมายถึงการมองอนาคตของผู้เรียน สี่ I Interact การปฏิสัมพันธ์ หมายถึงความร่วมมือระหว่างนักเรียน ครู และผู้ปกครอง ห้า D Decision making การตัดสินใจ หมายถึงการตัดสินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย
บ้านแฮ การศึกษาพัฒ
ปรับบ้านเป็นโรงเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เปลี่ยนครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก
วิชาก้าวนำสมัยมีวินัยด้วยหัวใจใฝ่คุณธรรม โรงเรียนชุมชนบ้านแฮ ส่งเสริมเรียนรู้เชิดชูสถาบัน น้อมนำศาสตร์พระราชา ชาติศาสนายึดมั่นสร้างสรรค์สังคมยั่งยืน